สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เราจะมาผ่าหัวบอนสีง้าวกวนอูนะคะ ต้นนี้เราซื้อมาได้ประมาณ 5 เดือนแล้วนะคะ แล้วก็เราเคยผ่าไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ตอนที่เราผ่าเขามีลูกอยู่ประมาณ 3-4 กระถางนะคะ แล้วเราก็ปล่อยไปแล้วนะคะ ตอนนั้นเราปล่อยไปประมาณต้นละ200กว่าบาทนะคะ แล้วก็เราก็เหลือไว้อีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนั้นเราก็คือแบบพอมันมีต้นแม่เราก็อยากจะมีต้นลูกนะคะไว้นะคะ แต่เราก็โพสต์ขายแล้วค่ะ แต่ว่าเราโพสต์ต้นลูกเขาประมาณ500รวมส่งนะคะ อาจจะแพงไปนะคะ ก็เขาก็ไม่ซื้อนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาขยายเพิ่มนะคะ ใบเขาสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาดูนะคะว่าเราผ่าไปแล้วประมาณ2 เดือน 2-3 เดือนนะคะ หัวเขาจะมีขนาดเพิ่มขึ้นไหมนะคะ ดูรากนะคะ ส่วนมากเราจะเอาตั้งไว้ในน้ำค่ะ รากก็เยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเอาดินออกแล้วก็ดูหัวเขาค่ะ ใบนี้นะต้องเด็ดออกแล้วนะคะ นะคะ เสียดาย <laughs> หัวใหญ่ใช้ได้นะคะ เขี้ยวเยอะด้วยนะคะ แต่ว่าต้นจะเป็นลักษณะแบบต้นอวบๆเนาะนะคะ เพราะว่าเราเอากระถางแช่ในน้ำตลอดเลยนะคะ ช่วงหลังๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะมาผ่านะคะ ประมาณกี่เดือน 5 เดือน 6 ประมาณ 3 เดือนที่เราผ่านะคะ เอารากออกแล้วนะคะ ปัญหาเดิมอะค่ะ คันนะคะ เขี้ยวเยอะมากนะคะ อันนี้เราได้เขี้ยวนี้2 อันแล้ว เราแบบตัดออกมาจากแหว่งแหว่ง <laughs> ตรงแหว่งแหว่งนะคะ เราก็เอา <laughs> อยู่2 อันนะคะ อันนี้นะคะ เขี้ยวเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าหัวเขานานแล้วนะคะ เราซื้อมาเกือบ 5-6 เดือนนะคะ แล้วก็เราซื้อมาได้ประมาณ 3 เดือนนะคะ เราก็ผ่าหัวนะคะ แต่ตอนที่เราผ่าหัวเขานิดเดียวค่ะ แต่ช่วงนี้หัวเขาใหญ่ขึ้นนะคะ มีเขี้ยวเยอะมากนะคะ นี่เฉพาะมีเขี้ยวนะคะ มีเขี้ยวนี่6 9 มีเขี้ยวเข้าชิ้นนะคะ อันนี้ไม่มีเขี้ยวนะคะ 4 5 6 7 8 9 ไม่มีเขี้ยว9มีเขี้ยว9นะคะ แต่อันนี้มันคือมันอยู่ตรงกลางใจนั่นนะคะ ก็ว่าตัวนี้จะไปฝังไปเลยนะคะ จะไม่ใส่แก้วน้ำเพาะนะคะ แต่ว่าจะไปฝังไว้เลยนะคะค่ะ แช่ปูนแดงกับแช่น้ำM150สักพักก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนที่เรารอนี่เราก็จะปลูกนะคะ ต้นแม่เขาเลยนะคะ ใช้ดินเดิมใช้กระถางอันเดิมนะคะ แต่ว่าเราเพิ่มปุ๋ยออสโมโคสให้เขานะคะ เดี๋ยวลงกระถางเลยค่ะ คันนะคะ <laughs> คันไม่ใช่คันแต่มือแล้วค่ะ คันเขาด้วย <laughs> ยางโดนนะคะ ยางไอหัวบอนโดนนะคะ พยุงต้นไม่ได้นะคะ <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่าดินเขาเละนะคะ เพราะว่าเป็นดินเก่านะ พยุงต้นไม่ได้ เดี๋ยวเราจะเอาไม้ค้ำนะคะ พยุงต้นไม่ได้ค่ะ พยุงต้นได้แล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะนะคะรดน้ำ M150 ให้เขาเสร็จแล้วก็เราจะไปยกไปไว้ในตู้อบนะที่เราทำไว้นะคะ ใบสวยมากเลยชอบนะคะ มาดูค่ะเราได้กี่เขี้ยวนะคะ เขี้ยวค่อนข้างเยอะเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 4 5 6 7 9เราได้9 10ก็จะได้เขี้ยวประมาณ10อันนะคะ แล้วก็มีอันเล็กบ้างใหญ่บ้างนะคะ เดี๋ยวก็จะลงในแก้วเพาะเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะผสมทรายกับดินปลูก2อย่างพอนะคะ จะเอาลงแก้วแล้วค่ะ ได้5แก้วนะคะ แก้วละ4ชิ้นนะคะ ได้5 4 20 ประมาณ20ต้นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ายังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ เดี๋ยวก็จะปิดฝานะคะ แล้วก็เอาไปตั้งไว้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง้าวกวนอูของเรานะคะ20ต้น